สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลาสติกเกจนะครับ เคยเห็นหน้าตาแบบนี้ไหมครับ หน้าตาแบบนี้เราเรียกว่าพลาสติกเกจ เอาไว้ทำอะไรครับ พลาสติกเกจก็เป็นเครื่องมือวัด ชนิดหนึ่ง มีสายเข้ามาอีก สวัสดีครับ ครับผมว่ายังไงท่านด็อกเตอร์ โอ้ยไอผมไอมีปัจฉิมนิเทศพอดีเลย แมน <laughs> บอบอบอะไรโทรหาเลย มีอะไรจัดงานปัจฉิมนิเทศครับผม ครับโอกาสหน้าเลยขอบคุณหลายๆที่โทรมา ปีหน้าปีหน้าครับครับ ครับดีครับครับ สวัสดีครับนักเรียนอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลาสติกเกจ ครับวิดีโอ
วิดีโอ
อ่า ครับสำหรับพลาสติกเกจนะครับเราอาจจะไม่เคยเห็นนะ เราอาจจะเคยเห็น เครื่องมือวัดทั่วไปเช่น ฟีลเลอร์เกจเช่นไมโครเช่นเวอร์เนียร์ ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลาสติกเกจนะครับ เอาไว้ทำอะไรพลาสติกเกจนะครับพลาสติกเกจเนี่ยก็คือเอาไว้ เอาวัดช่องว่างระหว่างชิ้นส่วนสองชิ้นนะครับ เอาให้เราคิดภาพนะครับว่า อย่างเช่น ก้านสูบ กับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เวลาเราขันก้านสูบเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีช่องว่างระหว่างก้านสูบกับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ช่องว่างดังกล่าวนั้นมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้น เขาเลยออกแบบ ให้มีเครื่องมือวัดช่องว่างระหว่าง ชิ้นส่วนนั้นนะครับเราเรียกว่าพลาสติกเกจนะครับซึ่งมีลักษณะ เป็นเส้นบางๆนะครับเป็นเส้นพลาสติกนะครับ เป็นเส้นพลาสติกแบบนะครับมีขนาดกลมๆนะครับมีขนาดกลมๆนะครับ มีทั้งสีแดงสี เขียวสีน้ำเงินสีเหลืองนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนี่ก็ใช้วัดช่องว่างระหว่าง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุด ศูนย์สองห้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ถ้าสีแดงเอาวัดระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า มิลลิเมตร สีน้ำเงินก็วัดระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง ถึง หนึ่งจุดสองเก้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนสีเหลืองก็คือวัดระหว่าง ศูนย์จุดสองสาม ถึง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ คือในเบื้องต้นเนี่ยเรา เราต้องสันนิษฐานนะครับว่า ชิ้นส่วน ระหว่าง ถ้าเราจะวัด ช่องว่างระหว่างก้านสูบกับเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย เราต้องเดาได้นะครับว่ามันน่าจะอยู่ระหว่างค่าที่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้จริงๆเนี่ย นะครับ เราก็เริ่มต้นที่
สวัสดีครับ
ครับผม เราก็จะเริ่มต้นที่ ตัว บางสุดก่อนนะครับก็คือตัวสีเขียว นะครับ โดยการเอา พลาสติกเกจใส่เข้าไประหว่าง ก้านสูบกับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับแล้วคันให้แน่นตามมาตรฐานนะครับ เมื่อขันแน่นตามมาตรฐานแล้ว ชิ้นส่วนมันก็จะบีบรัดนะครับบีบรัดพลาสติกเกจให้แบนนะครับ เราก็เอาค่าที่มันแบนเนี่ย มาเทียบนะครับ มาเทียบกับ คือมา มาเทียบว่ามาดูว่ามัน มีความแบนเท่าไหร่นะครับ เช่น ถ้าแบนแบบนี้ขนาดนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นิ้วหรือ ห้าจุดศูนย์ มิลลิเมตรเนี่ยเป็นต้นนะครับ อยากให้เราดู เนี่ยดูนี่นะครับ พอเราใช้ไปแล้วนะครับเราก็เอาค่าที่มันแบนเนี่ยมาเทียบ มาเทียบขนาด ที่อยู่ในซองมันนะครับเนี่ย นี่เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวให้เราดูวิดีโอ ดูวิดีโอ วิดีโอการใช้นะครับ เนี่ยดูเป็นภาพนิ่งนะครับจะเห็นว่า เขาก็ถอดก้านสูบออกมาใช่ไหมครับเนี่ยช่างก็จะถอดก้านสูบออกมา ครับ แล้วก็ทำความสะอาด เพลาข้อเหวี่ยงใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็เช็ด เพลาข้อเหวี่ยงนะครับเช็ด ตัวประกับมันนะครับหลังจากนั้นเขาก็เอา เนี่ยพลาสติกเกจใส่เข้าไปเห็นไหมครับนี่คือพลาสติกเกจนะครับตัวนี้ นะหรืออาจจะใส่จาระบีนิดนึงนะครับเพื่อให้พลาสติกเกจมันเกาะนะครับ หลังจากนั้นก็ ฉีดสเปรย์หล่อลื่นนะครับคือน้ำมันเครื่องเนี่ยลูบเข้าไป ที่บริเวณก้านสูบ ที่บริเวณประกับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับอันนี้คือเขาเช็คเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ หลังจากนั้นก็ขัน ดูนะครับ หลังจากนั้นก็ขันให้ได้ค่ามาตรฐานตามที่กำหนดนะโดยการใช้ประแจแรงบิดนะครับคือประแจ torque นั่นเองนะครับ หลังจากนั้น นะครับคือการการขันเนี่ยนะครับการตรวจตรวจสอบเนี่ยห้ามหมุนนะครับ พอเขาระวังเลยห้ามหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ คือขันให้แน่นแล้วก็พอ ห้ามหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับถ้าหมุนเนี่ยทำให้ค่าที่ได้เนี่ยคลาดเคลื่อนนะครับห้ามหมุนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ เอาก้านสูบออกเอาไอ้ตัวประกับก้านสูบออกนะครับแล้วก็เอาไอ้พลาสติกเกจนะครับมาเทียบ สองพลาสติกเกจนะครับมาเทียบกับ ค่าของมันนะครับ ว่ามันแบนไปขนาดไหน นะครับ นี่คือช่องว่าง ระหว่างตัวเพลาข้อเหวี่ยงกับ ตัวประกับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ครับนี่คือ ช่องว่างนะครับระหว่าง ตัว เพลาข้อเหวี่ยงกับตัวประกับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ห้ามหมุนนะครับเขาว่าห้ามหมุนนะ ถ้าหมุนทำให้ค่าที่ได้ คลาดเคลื่อนนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนของ แบริ่งเพลาข้อเหวี่ยงที่เสียหายเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากนั้น นะครับเมื่อเรา อันนี้คือลักษณะของ พลาสติกเกจนะครับเป็นเส้นบางๆเนี่ยแหละเส้นกลมนะครับ วิธีการใช้ก็ตามสักครู่นี้นะครับก็คือให้เรา ตัด เป็นท่อนๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ ชิ้นส่วนสองชิ้นนะครับ แล้วก็คันประกบให้แน่นนะครับ เมื่อเมื่อคันแน่นเสร็จแล้วมันก็จะบีบ ตัวพลาสติกเกจให้แบน เราเอาค่าที่แบนเนี่ยมาเทียบกับซองนะครับมาเทียบกับค่ามาตรฐานของมันเห็นไหมครับ ถ้าแบนมากเนี่ยก็แสดงว่า ช่องว่างเนี่ยมันน้อยถูกไหมครับ ช่องว่างมันน้อย ถ้าแบนน้อยเนี่ย ก็แสดงว่าช่องว่างเนี่ยมันมากนะครับ เราก็ไปเทียบกับค่ามาตรฐานของบริษัทผู้ผลิตว่า ชิ้นส่วนตัวเนี้ยมัน ยังใช้ได้หรือไม่นะครับ คือเราวัดเสร็จแล้วเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้หรอกว่า มันใช้ได้ไม่ได้ แต่เราวัดเพื่อเอาไปเทียบกับค่ามาตรฐาน นะครับของ ของการผลิตชิ้นส่วนนั้นๆว่า ค่ามาตรฐานมันได้เท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็เรียนรู้ เกี่ยวกับพลาสติกเกจไปแล้วนะครับ ก็ขอ หยุดการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ